มื้อนี้มีแสงแดดอ่อนๆค่ะทุกคน พามาเดินออกกำลังกายชมป่าชมเขาไปคือเก่าล่ะค่ะ เป็นป่าต้นสนค่ะทุกคน ต้นสนเขาจะไม่หล่นใบนะคะ ต้นสนเขาก็จะเขียวอยู่ซี่ตลอดล่ะค่ะ ออกกำลังกายก็ออกไปพุ่นละ ย่างนำทางไปคือเก่าล่ะ ในหิมะ อันนี้ก็ไอ้น้ำที่ขังอยู่ไอ้ตามถนนนั่นก็จะเป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะทุกคน เพราะว่าติดลบ เห็นบ่ค่ะ น้ำแข็งหมดเลย เจมก็จะย่างไปถนนใหญ่พุ่นล่ะค่ะ พาทุกคนเบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศคือเก่าล่ะ เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมคะ ดูใกล้ๆสิ เดี๋ยวมาจับดูสิ แข็งเป็นแข็งเป็นแข็งหมดเลยค่ะ น้ำแข็งหมดเลย น้ำขังอยู่หม่องนี้ ทุกคน ยายเจิมจะเอาอะไรให้ดูเนี่ย ต้นไม้ต้นนี้มันแปลกเนาะ สิเกิดมาบ่สมบูรณ์ติเนาะ เห็นบ่ทุกคน เป็นตูปูอยู่ในกลางนั่นแหม พุ้นน่ะ เจิมย่างก็เห็นทุกมื้อแล้วค่ะ แต่วันนี้ก็อยากถ่ายให้ทุกคนดู ว่าต้นไม้มันแปลกๆค่ะ มื้อนี้ทำต้มจืดค่ะทุกคน อากาศร้อนๆ มาทำต้มจืดกินค่ะ ก็มีผักอันในขึ้นฉ่าย ผักแครอทหรือกระเทียม พริกไทย แล้วก็ไอ้อิหยังก็ คนอร์หมูลงไปค่ะ อันนี้ก็หมูค่ะทุกคน นี่ค่ะ หมูก็เฮ็ดเป็นก้อนๆ ก้อนๆ น่ากินบ่คะ ซดน้ำฮ้อนๆ เดี๋ยวเอาหมูใส่ก่อนค่ะ ต้มจืดก็สุกแล้วค่ะทุกคน จืดหมูค่ะ เห็นบ่คะ น่าทานไหมคะ ไปชิมเบิ่งดู แซ่บแล้วค่ะ พระเอกนี่มาได้ซดน้ำ มื้อนี้พระเอกก็จะได้กินอาหารไทยค่ะ ต้มจืดกับข้าว แต่ก็บ่ได้ถ่ายตอนพระเอกกินให้ทุกคนเบิ่งดอกค่ะ แต่เห็นแต่ยายเจิมมันละกิน ต้มจืดหมู ใส่ผัก มีอะไรก็ใส่ลงไป ครัวต่างแดนยายเจิม แซ่บๆ คือเก่าค่ะ มาเลยค่ะ มากินข้าวกับยายเจิม ต้มจืดหมูสับค่ะ ต้มฮ้อนๆ นะคะ ซดน้ำฮ้อนๆ กับบรรยากาศหนาวเย็น มาค่ะ มาแซ่บนำกันเลยค่ะ นี่ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ต้มจืด มื้อนี้กินข้าวใส่ถ้วยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคน ยายเจิมชนบทสวีเดน มาค่ะ มากินข้าวนำกัน ต้มจืดนี่ละ แซ่บแซ่บ เห็นบ่ค่ะ น้ำซดน้ำมันฮ้อนค่ะ ซดน้ำร้อนๆ อากาศหนาวข้างนอก แซ่บ เป็นไงทุกคนสบายดีเนาะ อากาศบ้านเฮาเย็นสบายก็สบายแล้วนะคะ เนาะค่ะ บ่ฮ้อน อยู่นี่ก็หนาวค่ะ หนาวก็ไม่เป็นไร หนาวก็มีเครื่องอุ่นอยู่ข้างใน ซดน้ำไอ้ต้มจืดฮ้อน สดชื่น ไม่มีผักกาดขาวหรอกค่ะ เก็บผักในสวนในใต้หิมะละมาใส่ แล้วก็ผักแครอทที่ซื้อมาจากไอ้ร้านค้านำค่ะ เพก็กินแล้วก็ว่าแซ่บอยู่ค่ะ เราก็เอาข้าว เราสิเอาข้าวบ่ได้แยงซี้เด้อค่ะทุกคน พระเอกเราสิเอาข้าวใส่ในนี้เลยค่ะ ใส่รวมกันไปเลย เพิ่นก็สิกินยากบ่คือเฮาเนาะ เฮาสิแยกข้าวแต่เพิ่นน่ะเอาใส่รวมกันกับน้ำซุปเลยค่ะ ซดน้ำมันร้อนอร่อยอร่อย ผักทุกคน ถืกหิมะก็ยังบ่ตายยังได้กินอยู่ค่ะ หมูบดแต่ทำเป็นก้อนๆเหมือนลูกชิ้น หั่นพริกไทย ใส่แค่พริกไทยซื่อๆ ก็เผ็ดเนาะ <laughs> คนบ่กินเผ็ด อิ่มแล้วค่ะทุกคน อิ่มแล้วก็มานั่งคุยกันเหมือนเดิมค่ะ พาทุกคนไปย่างออกกำลังกายเบิ่งวิว เราก็มาทำต้มจืดกินค่ะ อากาศข้างนอกก็หนาว ก็แข็งไปหมดแล้วค่ะข้างนอกเห็นไหม เพราะว่าติดลบยามคืนค่ะ ยามเว็นก็ติดลบ มื้อนี้ก็ติดลบคือกันค่ะ ก็เลยแข็งไปหมดเลยค่ะข้างนอก แต่ก็สวยงามคือเก่าล่ะค่ะ ถูกไง ถูกบรรยากาศบ้านยายเจิมอยู่ สวยงามเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนละที่ให้มาเป็นกำลังใจแล้วก็มาเบิ่งตลอดนะคะ ส่งกำลังใจ ส่งกำลังบวกมาให้ยายเจิม อยู่กับพระเอกจั่งซี้ล่ะค่ะ พระเอกลาวก็คอยอยู่ค่ะทุกคน หมอก็บ่บอกผลจักเทื่อ 3 อาทิตย์สิ 4 อาทิตย์แล้ว จักก็เฮ็ดอิหยังอยู่ ลาวก็กังวลอยู่นี่ล่ะ ว่าหมอบ่บอกจักเทื่อ ก็จักเป็นโรคอิหยัง จักจั่งใดสิหาพ้อจักเทื่อ เฮ้ย อยู่ไปล่ะค่ะทุกคน ยายเจิมก็ได้มาเว้าให้ทุกคนฟังนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเอฟซีเพิ่นก็ถาม ก็ได้มาเว้า ถ้าบ่เว้าสิมาเว้าแต่อันเจ้าของกินข้าว พาชมไอ้วิวธรรมชาติอยู่หั่น คือบ่เว้าเรื่องพระเอกแน่ คืออยู่กับพระเอกสองคน ก็มาเว้าให้ทุกคนฟังเด้อค่ะ ขอบคุณทุกคนหลายๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้ยายเจิมกับพระเอกนะคะ เนี่ยใกล้สิ้นเดือนแล้วเนี่ยค่ะทุกคน เดือนพฤศจิกาก็จะหมดเดือนแล้วนะ เดี๋ยวก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดน ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.